วัดสาลิโขภิตาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วัดสาลิโขภิตาราม ตั้งวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีนางบุญมี และนางบุญมา สองพี่น้อง เป็นผู้สร้างวัด ได้ตั้งความปรารถนาที่จะทำนา จึงอธิษฐานและสำเร็จตามคำอธิษฐาน จึงได้บริจาคที่เพื่อสร้างวัดนี้ขึ้น และให้ชื่อวัดว่าวัดสาลิโข ซึ่งมีความหมายว่ามีข้าวมาก ต่อมาได้เพิ่มเป็นวัดสาลิโขภิตาราม จนถึงทุกวันนี้ โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ภายในวัดสาลิโขมีพระประธานประจำอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบเก้า นิ้ว สูง แปดสิบสี่ นิ้ว สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า มีพระประธานประจำศาลาการประเรียน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และมีปูชนียวัตถุอื่นๆ เช่น พระพุทธรูปหลวงพ่อศิลาแลง รูปหล่อหลวงปู่เผือก รูปหล่อหลวงพ่อจำปา รอยพระพุทธบาทจำลอง ไว้ให้พี่น้องประชาชนได้กราบนมัสการครับ